สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรานะคะ Hatyaicity Channel ค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 26 มีนาคมค่ะ 2563 ค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ โดยสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะ ร่วมด้วยสำนักปลัดเทศบาลค่ะ ออกทำความสะอาดนะคะ ตามมาตรการค่ะ ควบคุมและป้องกันนะคะ การแพร่เชื้อนะคะ ไวรัสโคโรนานะคะ หรือโควิด 2019 นะคะ ณ บริเวณพื้นที่นะคะ หลังตลาดฟลอริดาค่ะ พร้อมด้วยนะคะ ชุมชนทุ่งเสาหนึ่งนะคะ ทั้งฝั่งทิศตะวันตกและทิศตะวันออกค่ะ ซึ่งในการทำความสะอาดในวันนี้นะคะ เราก็จะผสมนะคะ น้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ และหลังจากนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่จากฝ่ายควบคุมและป้องกันโรคนะคะ จากสำนักการสาธารณสุขเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ ก็จะฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนาด้วยค่ะ